สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคน ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับช่อง ZhuJi Channel นะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้ช่อง ZhuJi Channel ด้วยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ ZhuJi ก็จะมาสอนวิธีการสลับช่อง YouTube ของคนอื่นให้เป็นช่อง YouTube ของเราได้ยังไงนะคะ ค่ะบางคนนะคะก็เข้าช่อง YouTube ของคนอื่นแล้วเอ้าทำไมเข้าช่อง YouTube ของเราไม่ได้แล้วอ่ะเราสลับไม่ได้แล้วงงไปงงมานะคะ แล้วทำไม่เป็นสักที วันนี้ ZhuJi จะจะมาสอนนะคะ ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็เข้าไปในช่อง YouTube ของเราค่ะ เข้าไปเลยช่อง YouTube เห็นขวามือบนสุดไหมคะที่เป็นรูปผู้ชายอยู่ภูชี้ฟ้านี้นะคะ ค่ะ ถ้าเราอยากจะสลับไปเป็นช่อง YouTube ของเรานะคะ เราก็กดไปที่รูปของรูปผู้ชายคนนี้เลยนะคะ กดไปเลย เห็นไหมคะ เที่ยวมุมสูงใช่ไหมคะ เราเห็นสามเหลี่ยมที่ชี้ลงข้างล่างนี้ไหมคะ เราก็กดไปเลยค่ะ มันก็จะเด้ง เห็นไหมคะ มันจะเด้งช่อง YouTube นี้ทั้งหมดของเรานะคะ บางคนก็มีช่อง YouTube แค่สองช่อง บางคนก็มีสาม สี่ ห้า หก ช่องแล้วแต่เลยนะคะ ของ ZhuJi มีสามช่องนะคะ
Okay.
เราสมมุติว่าเราเนี่ยอยากจะเข้าไปในช่อง ZhuJi Channel ใช่ไหมคะ อยากสลับบัญชีผู้ใช้อ่ะ โอเค เราเข้าไปเลยนะคะ ZhuJi Channel นะคะ เราก็เข้าไปเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ เราก็จะได้ช่อง YouTube ของเราเป็นที่เรียบร้อย เห็นขวามือบนสุดไหมคะทุกคน เป็นของช่อง ZhuJi Channel แล้วนะคะ ถ้าเราอยากให้มั่นใจมากกว่านี้ว่ามันเข้าไปได้หรือยัง เราก็กดไปเลยค่ะที่รูปนะคะ เห็นไหมคะ ZhuJi Channel นะคะ ได้แล้ว เราก็ไปดูเลยว่าช่องของคุณจริงหรือเปล่านะ นี่นะคะ ZhuJi Channel นะคะ นี่ค่ะ เราเลื่อนลงไปนะคะ ก็จะเห็นคลิปของเราต่างๆที่เราลงไว้นะคะ ค่ะ จบแล้ว ค่ะ ง่ายมาก เห็นไหมคะ ถ้าแค่เราตั้งใจดูเนี่ย เราก็จะเข้าใจอย่างง่ายดายเลยค่ะ บางคนนะคะอยากกังวลนะคะ ว่า เอ๊ะทำไมเราสลับบัญชีผู้ใช้ไม่ได้ใน YouTube อ่ะ เออ เห็นไหมคะ วิธีมันง่ายดายแค่นี้เองค่ะ ถ้าเราตั้งใจดูคลิปนี้นะคะ เราจะเข้าใจเลยนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ZhuJi ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อยากจะฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ <laughs> กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ช่อง ZhuJi Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ ZhuJi ทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ